วันหยุดแต่ข่าวไม่มีหยุดหนึ่งนุชบุญมาวงศ์และจารุวรรณเอี่ยมยิ่งพานิชเจาะข่าวร้อนรอบสัปดาห์ในสุดสัปดาห์องศาข่าว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสุดสัปดาห์องศาข่าวค่ะ เจอกันวันนี้วันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2559 ค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันหนึ่งนุชบุญมาวงศ์ค่ะ ข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆ ก็ยังคงมีหลายเรื่องนะคะ ให้เกาะติดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องสังคม รวมไปถึงปัญหาอาชญากรรมด้วย แต่ว่าที่ดูเหมือนว่าจะเขย่าขวัญคนทั้งโลกนะคะ รวมไปถึงคนในประเทศไทยด้วยนะคะ ก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งเกิดขึ้นห่างกันเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ตอนแรกนี่เราติดตามข่าวก็เป็นเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่อิตาลีค่ะ ก็ค่อนข้างตกใจนะคะ แล้วก็ในช่วงค่ำๆก็มาได้ยินข่าวแผ่นดินไหวที่เมียนมาอีก ซึ่งยิ่งใกล้เข้ามานะคะ ใกล้กับประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้องไปวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนไทยได้ติดตามในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะคะ ไปฟังการวิเคราะห์ค่ะ จากทางศาสตราจารย์ดร.เป็นหนึ่งวานิชชัยนะคะ ท่านเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยลดภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ อาจารย์คะ เดี๋ยวลองพยายามต่อสายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนี้ต้องถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่หลายฝ่ายต้องให้ความสำคัญนะคะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เป็นภัยธรรมชาติที่ใกล้ตัวจริงๆ แล้วก็เราไม่สามารถจะประเมินได้ว่าจะเกิดเหตุเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ตอนนี้ หลายฝ่ายก็ต่างวิเคราะห์กันว่าประเทศไทยโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆที่บอกว่า ทับอยู่บนแนวรอยเลื่อนต่างๆนี่จะส่งผลกระทบอะไรต่อคนไทยหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ดูนะคะ ก็มีการยืนยันนะคะจากหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะนักวิชาการด้านต่างๆเองก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีความเสี่ยงน้อยนะคะที่จะได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวใหญ่ๆนะคะแต่ว่าก็ยังมีความเป็นไปได้เพราะว่าถ้าย้อนไปดูข้อมูลเนี่ยนะคะเขาบอกว่า แม้ว่าเหตุแผ่นดินไหวในเมียนมาเนี่ยจะมีความรุนแรงมากแต่ก็ไม่น่าจะเป็นแรงกระตุ้นนะคะให้เกิดแผ่นดินไหวได้ในประเทศไทยเพราะว่าระยะเวลาที่ค่อนข้างไกลระยะทางเนี่ยนะคะที่ค่อนข้างไกลกันนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือทั้งกรุงเทพมหานครนะคะเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็เกือบทุกเมืองใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยนะคะมีรอยเลื่อนอยู่นะคะซึ่งตั้งแต่ปี 2518 ที่ผ่านมานะคะก็ปรากฏว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็เคยเกิดแผ่นดินไหวมามากกว่า10ครั้งแล้วนะคะแม้ว่าจะไม่เคยมีการศึกษามาก่อนว่ารอยเลื่อนในประเทศไทยเนี่ยมีการสะสมพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ว่าก็ต้องดูว่าหลังจากนี้นะคะมันจะมีการสะสมพลังงานยังไงบ้างแล้วก็จะส่งผลกระทบยังไงบ้างและที่สำคัญเนี่ยนะคะก็คือ การให้องค์ความรู้ด้านนี้นะคะกับคนไทยเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเหตุการณ์เมื่อ2ปีที่ผ่านมานะคะที่ปี 2557 เนี่ยต้องบอกว่าเหตุแผ่นดินไหวที่ส่งผลกระทบต่อคนไทยมากที่สุดก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงรายนะคะครั้งนั้นมีทั้งผู้ที่เสียชีวิตด้วยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยแล้วก็ความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินนะคะบ้านเรือนก็เสียหายไปค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เมียนมานี่ก็ต้องบอกว่าเป็นโศกนาฏกรรมจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นเหตุแผ่นดินไหวใกล้กับเมืองพุกามก็เลยทำให้ โบราณสถานต่างๆโดยเฉพาะเจดีย์โบราณเนี่ยนะคะพังถล่มลงมาตอนแรกนี่เราติดตามข่าวเห็นภาพนี่ก็ค่อนข้างตกใจโดยเฉพาะนักโบราณคดีต่างๆนี้ต่างก็แสดงความเสียดายนะคะเพราะว่าเจดีย์หลายๆแห่งนี้ก็มีอายุเก่าแก่ยาวนานมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นว่าทางการไทยเองโดยกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ ยืนยันนะคะถึงความร่วมไม้ร่วมมือว่าพร้อมที่จะส่งนักโบราณคดีเข้าไปช่วยสำรวจแล้วก็ช่วยประเมินในเรื่องของการซ่อมแซมด้วยนะคะยังไงก็ต้องรอดูนะคะเพราะว่า เป็นเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันจริงๆแต่ว่าถ้าไปดูที่อิตาลีนี่ความรุนแรงถ้าเปรียบเทียบนะคะขนาด 6.2 แมกนิจูดเนี่ยนะคะต้องถือว่าไม่ได้รุนแรงมากนักนะคะถ้าเทียบกับเหตุแผ่นดินไหวที่เนปาลหรือว่าที่อื่นๆที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แต่ว่าที่อิตาลีเนี่ยปรากฏว่าความเสียหายนี่รุนแรงมากนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกนะคะสักประมาณ 3:30 น.ของวันที่ 24 สิงหาคมก็ตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยนะคะได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงนะคะมีศูนย์กลางอยู่ที่ เมืองนอเชียนะคะใกล้กับเมืองเปรูเจียแล้วก็เหตุการณ์นี้นะคะเกิดลึกจากผิวดินเพียงแค่10 กิโลเมตรเท่านั้นเองก็เลยทำให้ บ้านเรือนนะคะแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะเดี๋ยวเราไปฟังการวิเคราะห์ในเรื่องนี้นะคะกับอาจารย์นะคะเป็นหนึ่งวานิชชัยนะคะหัวหน้าโครงการวิจัยลดภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวในประเทศไทยนะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะแม้เพียงแค่วันเดียวต้องบอกว่าห่างกันไม่กี่ชั่วโมงนะคะสำหรับเหตุแผ่นดินไหวทั้งที่เกิดขึ้นที่อิตาลีแต่ว่าพอยิ่งเกิดเหตุการณ์ที่เมียนมานี่รู้สึกว่าจะใกล้บ้านเราเข้ามาอีกนะคะอาจารย์วิเคราะห์เหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์ยังไงบ้างคะอาจารย์
ที่อิตาลีนี่ก็เป็นแผ่นดินไหวขนาดกลาง
ค่ะ
ที่อิตาลีเป็นพื้นที่ที่มันมีแผ่นดินไหวชุกชุมอยู่แล้ว
ค่ะ
มันเกิดแผ่นดินไหวขนาดกลางๆขนาดนี้ก็เคยเกิดมาจำนวนมากแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะ
ครั้งแต่ว่า หลายๆครั้งมันก็ไม่สร้างความเสียหาย แต่ครั้งนี้ไปเกิดใกล้ๆเมือง ซึ่งมีอาคารหนาแน่นมันก็เลยเกิดการพังทลายลงมา
ค่ะค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ทางอิตาลีเขาก็เตรียมตัวไว้แล้วเหมือนกัน
อืม
เขาคาดว่ามันจะเกิดแบบนั้นอยู่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ของพม่านี่อยู่ถือว่าอยู่คนละซีกโลกกัน
อืม
แล้วผลกระทบแผ่นดินไหวถึงแม้ว่าจะเกิดใกล้ๆกันเนี่ยมันไม่ได้ส่งมาตัวหนึ่งมากระตุ้นอีกตัวหนึ่งไม่ใช่แบบนั้น
อืม ไม่ได้มีความเกี่ยวโยงหรือว่าเชื่อมโยงกันนะคะอาจารย์
ไม่ได้มีความเกี่ยวโยงกัน
อืมอืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แผ่นดินไหวเกิดขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะมีผล ทำให้เกิดกระตุ้นให้เกิดแผ่นดินไหวใกล้ๆได้
ค่ะ
แต่ว่าใกล้ๆนี่พูดถึงระยะประมาณ10กิโล100 กิโล
อา
แต่ไม่ใช่เป็นแบบหลายๆพันหรือหมื่นกิโลแบบนี้
คืออันนี้ต้องบอกว่าคนละซีกโลกอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆค่ะค่ะ
ครับ
อาจารย์แล้วพอมาเกิดมันเกิดใกล้กันแบบนี้คนไทยจะต้องเตรียมรับมือยังไงบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาก็พูดกันว่าเอ๊ะเมืองใหญ่ๆของไทยนี่ก็วางทับอยู่บนรอยเลื่อนหลายๆรอยเลื่อนด้วยนะคะอาจารย์
ก็ หลักๆแล้วเนี่ย พื้นที่ภาคเหนือเรา มันมีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวเหมือนที่อิตาลีได้
ค่ะ
นะฮะก็อย่างเช่นที่เมื่อ2 ปีที่แล้วเราเกิดแผ่นดินไหวที่เชียงราย
ค่ะ
ขนาดมัน 6.3 ริกเตอร์
อา
มันใหญ่กว่าที่เกิดที่อิตาลีด้วยซ้ำ
ๆอิตาลีมัน6.2
ใช่ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
สเกลวัดนี่มันเป็นมาตรฐานสากลเพราะฉะนั้นเราสามารถเปรียบเทียบขนาดของเรากับของเขาได้
อาๆค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็ที่จะพูดก็คือว่าในภาคเหนือเราเกิดแผ่นดินไหวที่อันตรายได้
อืม
แล้วมันก็เกิดมาแล้ว ทีนี้อันตรายที่เราเห็นที่เกิดขึ้นที่ อำเภอแม่ลาวที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ค่อยมากเท่าไหร่จำนวนผู้เสียชีวิตน้อยมากนะฮะ
ค่ะค่ะ
มีคนเดียวสองคน
อืม
แต่ว่าที่มันเป็นเช่นนั้นนะเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่มีแต่ทุ่งนามีอาคารจำนวน
อืม
เบาบางนะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเผื่อมันไปเกิดใกล้ๆเมืองใหญ่ๆในภาคเหนือก็เป็นอันตรายมาก
อืมๆ คือถ้าเกิดกลางเมืองเหมือนกับที่อิตาลีความเสียหายก็อาจจะไม่ได้น้อยเหมือนที่ผ่านมา
เราจะ ใช่จะรุนแรงกว่าที่เราเคยประสบมาทั้งหมด
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะนอกจากความรุนแรงอย่างบ้านเรานี่รุนแรงกว่าอยู่แล้วอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะไอ้ความลึกมันมีส่วนด้วยไหมคะตอนนั้นของเรามันความลึกมันอยู่เท่าไร
นะฮะ ผมไม่ได้บอกว่าบ้านเราเสี่ยงมีความเสี่ยงมากกว่านะฮะแต่แผ่นดินไหวเทียบกัน2
อืม
ครั้งเนี่ย
ค่ะค่ะ
ของเราที่เกิดขึ้นที่เมื่อ2 ปีที่แล้วมันรุนแรงกว่าที่อิตาลีครั้งนี้
ค่ะ
อิตาลีก็มีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวได้บ่อยกว่าเรา
อืม
และใหญ่กว่าเราด้วย
ค่ะ
นะฮะของเรานี่โอกาสจะเกิดแบบนี้ก็นานๆที
อืมๆ
แต่ว่าที่จะพูดคือเราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องพวกนี้แล้ว
ค่ะค่ะ
นะตอนนี้เราก็มีการเตรียมพร้อมมีกฎหมายควบคุมอาคารแล้วก็จะมีการควบคุมให้เข้มงวดมากขึ้น
อืม ค่ะ
ด้วยในอนาคต ทีนี้ผมโยงมาที่แผ่นดินไหวที่พม่านิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ที่พม่าเนี่ยเป็นแผ่นดินไหวขนาด เกือบเกือบใหญ่เรียกว่า
อืมๆค่ะ
6.8 ริกเตอร์เนี่ยถ้า 7 ริกเตอร์เราเรียกว่าขนาดใหญ่
ค่ะ
ทีนี้มันก็ถึงแม้มันจะห่างจากกรุงเทพมหานครมากกว่า1,000 กิโลเนี่ยมันก็มา
อืม
ส่งคลื่นสั่นสะเทือนมาเขย่าอาคารสูงเราได้หลายหลัง
อืมๆ ใช่คนไทยที่อยู่ใจกลางกรุงก็รู้สึกได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้สำหรับคนอยู่อาคารสูงนี่เรื่องนี้ไม่ค่อยเป็นเรื่องแปลกเท่าไหร่
ค่ะ อืมๆๆ
เพราะเคยหลายๆผ่านตั้งแต่เราสร้างอาคารสูงกันมานี่ก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้มาหลายหลายต่อหลายครั้ง
ค่ะค่ะ
นะแผ่นดินไหวใหญ่ๆไกลๆไกลมากๆก็ยังมาเขย่าที่เกิดที่ประเทศจีนก็มาเขย่าเกิดที่เกาะสุมาตรา
ค่ะ
ก็มาเขย่าอาคารสูงในกลางเมืองเรา
ค่ะ
นะฮะทีนี้ สิ่งที่เรา กลัวจริงๆเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้
อืม
เรากลัวว่า อาจจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่มากๆแล้วอยู่ในระยะใกล้
อืม
กว่าที่เคยเกิดขึ้นมา
ค่ะค่ะ
นะซึ่งดูจาก แหล่งกำเนิดรอบๆประเทศเราเนี่ยมันเป็นไปได้
อืมๆ
แม้แต่พม่าเองในบริเวณที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรา เขาก็เกิดครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดในฝั่งตะวันตกของพม่า
ค่ะ
แต่เรารู้ว่าในฝั่งตะวันตกแต่ไล่ลงมาทางใต้หน่อยเนี่ย มันเคยเกิดแผ่นดินไหวใหญ่มากๆไม่ใช่แค่ 6.8 แต่เป็นขนาด เกินกว่า 8 ริกเตอร์เนี่ยอาจจะถึง 9 ริกเตอร์
ค่ะ
ในฝั่งตะวันตกของเขา
อืม
แต่ว่าเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก300 กว่าปีมาแล้วนะฮะ
อืมค่ะ
ซึ่งมันก็คงสะสมพลังงานได้ มากพอสมควรแล้วถึงจนถึงตอนนี้
อืมๆๆ
มันไม่ได้เกิดขึ้นอีกเลยหลังจากนั้น
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเริ่มใกล้ๆสุกได้ที่นะฮะ
โอ้ <laughs> แหมอาจารย์พูดเหมือนระเบิดกำลังรอวันระเบิดยังไงก็ไม่ทราบอะค่ะอาจารย์ <chuckles>
ก็จริงๆแล้วตามแนวรอยต่อเปลือกโลกมันก็เป็นอย่างนั้นพอมันสะสมได้ที่มันก็จะเป็นระเบิดเป็นแผ่นดินไหวขึ้นมา
ค่ะ อืมๆๆ ค่ะค่ะ
เราก็คอยดูจังหวะของมัน
ค่ะ
ที่ถ้ามันเกิดใหญ่กว่านั้นเช่นแทนที่จะเป็น 6.8 จะเป็น 8 กว่าๆนะฮะหรือ
อืมๆ
9 ริกเตอร์เนี่ย
ค่ะ
ในระยะที่มันเกิดเนี่ยมันอาจจะทำให้ อาคารสั่นได้แรงกว่าที่เราเจอกัน
อืมๆ
เมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยได้ถึงมากกว่า 10 เท่า
โอ้ค่ะ
ก็หมายความว่าอาคารบางหลังที่ดูไม่ค่อยเป็นอะไรเนี่ยมันอาจจะเริ่มเสียหาย
ค่ะค่ะ
บางหลังที่อ่อนแออาจจะเสียหายรุนแรง
อืม
นะฮะ แล้วก็ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ก็ตอนนี้ก็เรื่องการออกแบบอาคารสูงในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ค่ะ
ให้ต้านทานแผ่นดินไหวได้ดีๆเนี่ย
อืมๆ
มันกลายเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วตอนนี้
ค่ะค่ะเอ๊ะอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่ช่วงแรกว่าเรามีการออกกฎหมายในเรื่องนี้แล้วถือว่าเพียงพอหรือยังคะอาจารย์หรือว่าจะต้องมีการปรับเพิ่มตรงไหนอีกไหมคะเพื่อเป็นการรับมือเนี่ยค่ะ
กฎหมายที่เรามีอยู่เนี่ยก็ ควบคุมให้ ในพื้นที่เสี่ยงภัยมีการออกแบบต้านทานแผ่นดินไหวอยู่
ค่ะ
แล้วในกฎหมายที่ออกมาก็มีเหมือนกับมาตรฐานเชิงวิศวกรรม เพื่อมาไกด์ผู้ออกแบบว่าจะต้องออกแบบยังไงถึงจะถูกวิธีนะฮะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มีพวกนี้แล้วแต่ว่ามันก็ยังดีไม่พอ
อืม ค่ะ
คือต้องปรับปรุงให้ สอดคล้องกับความรู้ความเข้าใจเรา
อืม
เช่นกฎหมายก็เริ่มสำหรับกรุงเทพมหานครก็เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2550
ค่ะ
มาตรฐานเราก็เริ่มมีตั้งแต่ปี 2552 นะฮะตอนนี้ก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
และอาคารเก่าๆที่สร้างไปแล้วจำนวนมากก็
อา
ไม่ได้ออกแบบ ตามมาตรฐานใหม่เพราะว่ามาตรฐานใหม่เพิ่งมี
น่ะ ค่ะนั่นน่ะสิคะอาจารย์อาคารที่สร้างก่อนปี50นี่ก็ไม่รู้ว่ามีการวางแผนวางอะไรเพื่อรับมือแผ่นดินไหวหรือเปล่า
นะฮะ ใช่แล้วมาตรฐานใหม่ก็กำลังปรับปรุงให้มันดีขึ้น
อืม
กฎหมายก็ กฎหมายควบคุม ก็กำลังมีการขยายพื้นที่จังหวัดที่ควบคุมมากขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะจากเดิมประมาณ20กว่าจังหวัดในตอนนี้อาจจะขยายประมาณสัก40กว่าจังหวัด
ค่ะ
แต่ว่ากฎหมายใหม่ก็ยังไม่ออกมาตรฐานใหม่ก็กำลังปรับปรุงอยู่
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
และเราก็ยังมีอาคารเก่าๆที่ ไม่ได้ออกแบบต้านทานแผ่นดินไหว
ค่ะ ค่ะอาจารย์นอกจากเรื่องของกฎหมายบังคับในเรื่องของการออกแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาคารแล้วการให้องค์ความรู้แก่ประชาชนล่ะคะอาจารย์ตอนนี้เรามีความพร้อมหรือว่ามีความคืบหน้าไปมากแค่ไหนแล้วเพราะว่าทันทีที่เกิดเหตุตอนที่เชียงรายเมื่อ2 ปีก่อนก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันมาก
ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้เราก็ยังทำน้อยเกินไปอยู่นะฮะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นที่เชียงรายเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ที่เขาได้รับผลกระทบคนชาวบ้านเขาก็ตระหนักแล้วเรื่องนี้
อืมอืม
มีการเสริมกำลังอาคารมีการซ่อมแซมให้มันแข็งแรงกว่าเดิม
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูอำเภออื่นที่เขาไม่ได้รับผลกระทบเขาก็ ยังเหมือนเดิมอยู่
อืม
นะฮะไปที่เชียงใหม่อะไรนี้ก็ยังมีการตื่นตัวบ้างแต่ว่าไม่มากพอที่ จะตระหนักเรื่องอันตรายแบบนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็การก่อสร้างอาคาร หลังใหม่ๆที่เราเห็นก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่
อืม
ยังไม่ได้มีการปรับปรุงมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การตื่นตัวตระหนักเรื่องนี้ก็ผมคิดว่ายังดีไม่พอ
อ้อๆๆค่ะ
คือความเสี่ยงมันมีอยู่จริง แล้วถ้าเกิดแผ่นดินไหวอันตรายก็อาคารอาจจะพังคนอาจจะเสียชีวิตได้
อืม
อันนี้ก็เรายังไม่ค่อยพร้อมอ่ะ
อืม
นะ
ค่ะนั่นหมายความว่าสังคมไทยเองก็พอมีข่าวทีก็ตื่นตัวทีแต่ว่าพอเรื่องเงียบหายไปก็ลืมเลือนกันไปนะคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ก็
ไม่ได้เตรียม ค่ะ
เรื่องนี้มันแก้ปัญหาแบบ เกิดขึ้นแล้วก็ตื่นเต้นตื่นตัวแป๊บหนึ่งไม่ได้นะฮะมันต้องแก้ไขเป็นแบบระยะยาว
อืมอืมอืม ค่ะ แต่ว่าบ้านเรามันเหมือนไฟไหม้ฟางนะคะอาจารย์
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราแก้กันแบบเอาจริงเอาจังนะ
<laughs> ค่ะค่ะ
มันแก้ได้จริงๆนะ
อืมอืมอืม
เราสามารถทำให้ เมืองในอนาคตเนี่ยคนที่อยู่ในเมืองนั้นปลอดภัยได้
ค่ะ
มันไม่ได้เหลือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องที่หลายๆประเทศก็ทำได้
อืมอืม ค่ะค่ะ
นะฮะ
ค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นการย้ำเตือนอีกทีนะคะเพื่อให้คนไทยได้ตระหนักถึงภัยธรรมชาติที่บางทีเราก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่นะคะอาจารย์สำคัญที่สุดคือการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือทั้งในส่วนของอาคารสูงนะคะซึ่งจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่ออกมาใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือการให้ความรู้กับประชาชนที่จะต้อง
ครับ
รับมือยังไงบ้างโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะคำเตือนจากอาจารย์ที่จะต้องบอกว่าสังคมไทยจะต้องเรียนรู้นะคะแล้วก็จะต้องเตรียมการรับมือนะคะ ศาสตราจารย์ดร.เป็นหนึ่งวานิชชัยนะคะอาจารย์เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยลดภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวในประเทศไทยนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นคำแนะนำที่หลายฝ่ายต้องฟังไว้นะคะเพราะว่าจะบอกว่าประเทศไทยไม่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดแผ่นดินไหวเลยนี่คงจะพูดไม่ได้และที่สำคัญในประเทศเพื่อนบ้านเราเองก็เกิดเหตุแบบนี้อยู่แล้วแล้วมันก็อาจจะส่งผลกระทบเข้ามาอย่างบ้านเราด้วยพออาจารย์พูดแล้วดิฉันนึกถึงระเบิดเวลาจริงๆนะคะก็ไม่รู้ว่าจะสะสมพลังงานเอาไว้แล้วก็ถึงเวลานี้ปะทุออกมาเมื่อไหร่นะคะยังไงก็ต้องเตรียมการรับมือกันไว้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
สุดสัปดาห์ องศาข่าว เจาะข่าวร้อนรอบสัปดาห์ โดยหนึ่งนุชบุญมาวงศ์และจารุวรรณเอี่ยมยิ่งพาณิชย์